อ่ะก็พบกับรายการบ้านใครหว่าวาไรตี้สนุกพร้อมบุกรุกพี่
ครับ ฮะ
สโลแกน
เออ
สโลแกนขอท่าด้วยเขาขอท่าด้วย
ฮะ ลองมาทำดู นิดนึงนิดนึงเออนิดนึงนิดนึง เออ
อ่ะ
สอนนะสอนนะเออ
เอาเลย อ่ะเดี๋ยวมาพบเดี๋ยวมาพบเดี๋ยวครีเอทีฟของเราเอาเลยพี่
ลองพูดด้วยเออ เออ
กลับมาพบความสนุกได้กับรายการบ้านเอ้า
เอา
ทำ
อ่า
อ่ะ 5 4 เอาใหม่ใหม่
อยู่หน้ากล้องอยู่หน้ากล้อง
เออ
5 4 3 2กลับมาพบความสนุกได้กับรายการบ้านใครว่า
บ้านใครวะ
วาไรตี้สนุกพร้อมบุกลุกทุกบ้านทางช่องสตาร์แม็ก
พร้อมบุกรุกทุกบ้าน รักดาราเอ้ยไม่ใช่
โอ้โหไปเลยแซ่บทั้งช่อง
เห็นไหมพออยู่หน้ากล้องนี่ไม่ได้เลย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
สั่งเราตลอดสั่งเราตลอด
เออ
ปิดไหม
ทางช่องสตาร์แม็กแซ่บทั้งช่องนะครับ
โอเคค่ะ
จริงจังหน่อยเออ
อยู่คนเดียวมันเหงา
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
หัวใจ
แป๊บนึงนะ reflect มันสะท้อนหัวพี่อะแป๊บนึง reflect สะท้อน reflect มันสะท้อน
พี่ตั๊ก
reflect
นี่มันแป้งเย็นนะพี่เอาใส่หัวเดี๋ยวผมร่วง
reflect มันเข้ากล้อง reflect มันเข้ากล้องเดี๋ยวแป๊บนึง
เฮ้ยพี่ตังไม่เอา
เดี๋ยวปัดนิดนึง
เดี๋ยวใส่โดนผมเดี๋ยวผมมันร่วงนะ
แป๊บนึงแป๊บนึง reflect มันเข้าเออแป๊บนึงดิปาดนิดนึงปาดนิดนึงโถ ออกทีวีเดี๋ยวแป๊บนึงหายไป
เฮ้ยพี่
โอเคโอเค
เดี๋ยวผมมันร่วง
โอเคโอเคโอเคเออพอแล้วพอแล้วโอเคพอแล้ว
เขียนว่า
reflect มันเข้ากล้อง reflect มันเข้าเออ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ยไม่เป็นไรพี่จะได้ขาวๆไง ต่อเลยต่อเลย
เอามาโอเคเดี๋ยวโทษโอเคโทษเกียร์ก่อนโอ้โหนี่ลึกไปเยอะเลยเนี่ย ไป เอามาใครที่อยากติดตามความสนุกของตั๊กบริบูรณ์ในรายการบ้านใครหว่า ทางช่องสตาร์แม็กซ์แซ่บทั้งช่อง
ง่ายๆเลยนะคะ กด subscribe ปุ่มนี้นะคะ สมัครเป็นสมาชิกแล้วก็สามารถติดตามผลงานของพวกเราได้ทันทีนะคะ
มีทั้งเรื่องแซบเบื้องหลังสุดสนุก และความสนุกของช่องสตาร์แม็กซ์แซบทั้งช่อง มาอัปเดตให้ชมตลอดแน่นอนครับ โอ้ จงกดเล
กด
ย